สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าสวนหาหน่อไม้นะคะ ไปตัดหน่อไม้ด้วยกันนะคะ วันนี้หน่อไม้ไผ่ตง หลังจากฝนตกลงมานะคะ ไปป่าไปสวนอีกรอบหนึ่ง เจอหน่อไม้แตกหน่อเยอะแยะมากมาย มีแต่หน่ออวบๆนะคะ ใบยะนางก็ขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นแล้วก็เพลิดเพลิน มีเยอะมากเลยค่ะทุกคน เห็นหน่อไม้แล้วอยากจะทำเมนูอะไรดีคะ ยังไงก็มาตัดหน่อไม้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ